ค่ะซีค่ะ
สวัสดีค่ะต้าค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวอันนี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เรายินดีต้อนรับสู่ channel นี้นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงซีต้ารีวิว EP
สาม
สองค่ะ
สอง
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นให้ถ่ายติ๊กตอกติ๊กตอกปิดตาทายสกุชชี่ค่ะ ตัวนี้คือตัวปิดตานะคะ
นี่คือสกุชชี่ที่ทั้งหมด
อ่ะอยู่ในถังนี้นะ โอเค เราจะมาทายกันคนละ 3 ชิ้นนะคะ มาฉุบกันใครเล่นก่อน
ยิง
ชุบ
ชุบ
ชุบ ชุบ อ่า แพ้เล่นก่อนเลย โอเคเขาเล่นก่อนก็ได้
ชนะเล่นก่อน
อ่ะ
อยากเล่น
อ่ะชนะเล่นก่อนนะคะ ใครแพ้นะคะ บทลงโทษคือ
ลูกนั่งยี่สิบที่
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกีตาร์เล่นเลยค่ะ แล้วนะคะสกุชชี่สีก็พร้อมแล้วค่ะ ทดสอบหน่อย นี่กี่นิ้ว
สองร้อยห้าสิบ
โอเค ถูกต้อง
ฮะ
เราเล่น อ่ะ ชิ้นแรกนี่เลย ดูที่จะตอบถูกไหมอ่ะ โชว์กล้องหน่อยเออ โอเคข้างบนทายว่าอะไรคะ เดี๋ยวเราจะเฉลยทีเดียวนะ อะไรคะ
เต้าหู้ เต้าหู้ อันนี้แข็งมาก
สีอะไรรู้ไหมสีอะไร
แข็ง
สีอะไรล่ะแข็งอ่ะ
สีชมพู
อ่ะ ชิ้นต่อมา ตัวนี้นะ แบมืออะไร อะไรดมกลิ่นไปแล้วอะไร อะไรคะ ตอบเลย
สีเหลือง
อ่ะ สีเหลืองๆตอบแล้วใช่ไหม
อืม
โอเค สีเหลือง
ไข่ขี้เกียจ
อ่ะไข่ขี้เกียจชิ้นสุดท้าย
ที่มันมีช็อกโกแลตหน้าตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มี
อ่ะชอบ อ่ะโอเค เปิด เปิดตา ถูกหมดเลยเย้
เอ้ย
นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูตาซีกันบ้างค่ะ
เลือกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ซีตอบเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนี้ อะไรอะเอามาสิ อะไรอีกอะเนี่ย อ๋อ ตัวสีเหลืองๆใช่ไหม ตัวสีเหลือง
อ่ะ ตอบนะคะ ตัวสีเหลืองอันนี้อันที่หนึ่งเราวางข้างหน้านะ ต่อไป
โดนัทสีน้ำตาลมันตรงเนี้ยมันสีน้ำตาล
โอเค
อะไรอ่ะ
อันนี้อันที่สองนะ
ไอแก้มชมพูชมพู
ใช่ อันนี้อันที่สามนะคะ
เปิดตาเลยนะ
เปิดตาเลยผิดข้อหนึ่ง
ถูก โอ้ยจะบอกถูกหมดเลย นี่เราผิดอันนี้นะ
หอมอ่ะ เป็นแบบช็อกโกแลตชิพอะ
งั้นเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเราไปทำบทลงโทษกัน
ลงโทษ
รับบทลงโทษแล้วค่ะ ลุกนั่ง 20 ทีอ่านับนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ๊ย
เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ
เออ
เป็นไงบ้างคะ
สวยดีค่ะค่ะ
โอเคค่ะ นี่
วันนี้นะคะซีลต้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะ
ไปก่อนใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
ช่องนี้เลย
จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย